สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ นะ เราก็ออกมาจากบ้านร้างเนาะ ทุกท่านเนาะ ตอนนี้ก็จะเข้ามาในป่าตรง
ดงเห็ด
ดงเห็ดเนาะ นะฮะ ก็น่าเข้าหน่อยนะ FC เนาะ เมื่อสักครู่ก็บุกดงงูหลามนะฮะ ตอนนี้ก็บุกดงเห็ดนะครับพี่น้อง
มีแต่ดงเนาะ
เออ
ดงมะไฟนี่ ในบ้านหลังนั้นเอง ผมจะอยู่ด้านขวามือนี่แหละ ดอกใหญ่ด้วย
ดอกใหญ่ด้วย
ห้าดอก
จะบอกว่าสีเหลืองแวะ
นี่แหละ ตรงนี้แหละ
อะไร เห็ดพี่บ่
พี่มาปลูกอะ
มันไม่ตกบอกแล้ว มันคิดแล้ว คนยำกันนี่ เห็ดเหรอ ดินแข็งเหรอ เห็ด โคนใหญ่ดิ
เออ มันมีแต่รอยเราเดินเนาะ เออ
จากโลกๆ เนี่ยเปลี่ยนหมดแล้ว
จากโลกๆ นะ เตี้ยนหมดเลย เพราะว่าอะไรรู้เปล่า ชาวบ้านมาหาเห็ดครับพี่น้อง เฮ้ย เจอขี้อีกแล้วเว้ย เออ โน พี่อ๋อมาพิสูจน์ดิ เอาบ่
ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีบ้านร้างด้วย มีไว้ทุกบ้านทุก
มันน่าจะสั่งใช่ไหม กูเป็นผู้นำอยู่นะ
โอ้ ผู้นำช่วงนั่นนะ
บ้านร้างเยอะเนาะ FC บริเวณแถวนี้นะครับ อ่ะ ก็ค้นหาไปเรื่อยๆ เนาะ ในป่านี่ล่ะ โอ้ย อยากลกนะครับพี่น้อง FC บ่อน้ำบ่นี่ บ่อนี้ก็ค่อนข้างจะลึกเนาะ ไม่มีอะไร
นี่เนี่ยเห็นของบ่
บ่อนี้อีกนะ FC
นี่บอก ที่ผมจะบอกเนี่ย
เห็นไหม ร่องรอยอะไรไหม ก็ ยังไม่พบอะไรนะครับ FC ทุกท่านเนาะ ไปหาทุกที่แล้วก็ยัง ไม่เจอโอ้ตาไม่รู้จะอยู่ไหนเนาะ ไปดูครับ พี่อ๋อ ได้กลิ่นสาบอะไรเนาะ กลิ่นสาบๆบ่พี่ เออ บริเวณไหนพี่ FC ก็อย่าเพิ่งตาลายนะครับพี่น้อง เขามาตัดหญ้าบ่นี่ เออ ได้กลิ่นสาบๆ นะพี่น้องได้กลิ่นสาบๆเนาะ สาบหญ้านี่บ่
เมื่อวานก็ได้กลิ่นแบบนี้แหละตอนที่ก็จะมาตัดหญ้า เพิ่งมาตัดเมื่อเช้านี้
<coughs>
เนี่ยที่ใช้ไปดูนั่นแหละ นี่ตัด
ได้กลิ่นสาบๆ นะ FC
กินจะมาหวาน มาดมดูดิ
มันไปกินเน่าๆ ออกมาตรงนี้
กลิ่นไม่เน่าบ่
มันจะเป็นกลิ่นสาบเยี่ยว
กลิ่นสาบเยี่ยวบ่
แต่เมื่อวานนี้
อืม
บ้านคือเป็น ถ้ากลิ่นมันแบบใช่
แล้วจะออกไปทางไหนนี่
หลังนี้บ้านเราออกไปนี่
นี่ห้องน้ำเขาบอก
นี่แหละมั้ง ของเขามาวานนี่นะ
กลิ่นมันสาบเยี่ยวเนาะ
เออ เขามาสนับสนุน
อืม
ที่วอเตอร์เรา 1,000 วัน
กลิ่นสาบเยี่ยวเนาะ
ห้องน้ำเนาะ
ไปตอนนั้นก็
อ๋อ มันเป็นถนนหนทางนี่เนาะ
มานี่บุกมานี่
รอยพวกพี่เดินบ่นี่ ก็ไม่มีอะไรเนาะ FC ไม่เจอร่องรอยอะไรนะครับ อ่ะ พบกันใหม่ครับพี่น้อง กับปฏิบัติการค้นหาคุณตาบุญครับ คลิปนี้สวัสดีครับ